สวัสดีค่ะ ก็แวะมาแปลสัมภาษณ์หลังเกมของ Loveth Omoruyi หัวเสาของทีมอิตาลี ที่ได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์หลังพาทีมอิตาลี แชมป์เก่า VNL สองพันยี่สิบสอง ชนะไทยไป สามต่อสอง เซต ซึ่งโอโมรูยีก็ชมทีมไทยในเรื่องเกมรับด้วยค่ะ โอโมรูยีให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือ ให้คงความมั่นใจไว้และไม่หมดความอดทน เพราะเรารู้ว่าทีมไทยมีเกมรับที่ดีมาก มันสำคัญมากสำหรับเราที่จะไม่ผ่อนเกมและสู้ต่อไป เกมนี้ถือเป็นเกมที่สำคัญมาก เรารู้ว่าเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะเกมรับของพวกเขา และรู้ว่าถ้าเราเสียสมาธิไปแม้แต่เพียงนิดเดียว การแข่งขันอาจจะจบลงไปเลย พวกเรารู้สึกมีความสุขในการประเดิมสนามในวันนี้ แต่เราก็รู้ว่าเรายังสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ และหวังว่าจะสร้างทีมให้ดีขึ้นได้จากผลงานในวันนี้ นอกจากนี้ในข่าวก็ชมน้องบีมด้วยค่ะว่า เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม Play a fantastic match โดยทำไป ยี่สิบสาม แต้ม ส่วนบุ๋มบิ๋มทำไป สิบห้า แต้ม และเพียวทำไป สิบสาม แต้มค่ะ ก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะคะสำหรับเกมในวันแรก แต่ก็ขอให้สาวๆสู้ต่อไปในเกมต่อๆไปนะคะ ไทยแลนด์สู้ๆ